เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าสัตว์ขี่สุดน่ารักน่ารักเหล่านี้พวกเขาหาจากไหนกันนะครับคลิปนี้ผมจะมาเป็นไกด์วิธีการหาสัตว์ขี่ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก่อนอื่นเลยขอแยกประเภทสัตว์ออกเป็น3แบบก่อนนะครับ1คือสัตว์บกนะครับผมเป็นสัตว์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่บนบก 2 สัตว์น้ำครับผมณปัจจุบันวันที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้มีสัตว์น้ำแค่ตัวเดียวนั่นก็คือน้องแมวน้ำนะครับและ3สัตว์ปีกที่เป็นมังกรครับแต่ในอนาคตเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะอัปเดตเข้ามาเยอะอย่างแน่นอนครับผมตอนนี้มีแค่นี้อยู่นะครับเพื่อนๆหลักๆก็จะเป็นในส่วนของสัตว์บกนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของสัตว์แต่ละตัวนั้นก็แตกต่างกันออกไปบางตัวก็ไม่ใช่สัตว์นะครับผมเพื่อนๆแต่ก็ขอเหมารวมว่าเป็นสัตว์ขี่เลยก็แล้วกันนะครับทุกคนโอเคก่อนอื่นเรามาดูสัตว์ที่หาได้ง่ายที่สุดก่อนนะครับสัตว์ที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะแต่ใช้ดวงล้วนๆนะครับผมนั่นก็คือน้องหมูพิกกี้แบงค์นั่นเองเพื่อนๆเดี๋ยวขอขุดดาวตรงนี้แป๊บหนึ่งนะพอดีว่าอีเวนต์ดาวมันมาพอดี <laughs> น้องหมูพิกกี้แบงค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะทำไมหมูเป็นแบบนี้ <laughs> เมื่อกี้ bug โอเคน้องหมูตัวนี้นะครับผมให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อนๆวิธีการรับนะครับผมเราก็ต้องกดรับในส่วนของกล่องที่ on อยู่ภายใน map ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนมันจะมี login รายวันกับรับของเวลาที่ on อยู่ภายใน map นะครับรับของที่ on อยู่ภายใน map กล่องพวกเนี้ยเรามีโอกาสเปิดได้น้องหมูถ้าหากว่าดวงดีนะครับแต่ผมเนี่ยดวงไม่ดีผมใช้เวลา3เกือบ4วันเพื่อที่จะเปิดได้น้องหมูนะครับแต่คนส่วนใหญ่นั้นใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับผมเข้ามาเล่นแป๊บเดียวบางคนเนี่ยก็กดรับแล้วก็ได้หมูแล้วเพราะว่าหมูเนี่ยเป็นแค่ระดับแรเองนะครับเพื่อนๆแต่ใช้เป็นพาหนะได้ดีมากนะครับผมรวมไปถึงวิธีการทำบั๊กทำให้เรือของเรานั้นมันพุ่งได้เร็วในน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ในคลิปถัดๆไปนะถัดมาคือน้องแมวน้ำน้องแมวน้ำเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราขี่เขาและเคลื่อนที่บนบกนะครับน้องจะช้ามากช้ากว่าการเดินปกติอีกนะครับผมเห็นไหม อันนี้คือขี่น้องอยู่แต่ถ้าเอาน้องออกแล้วก็วิ่งเห็นไหมครับ เราจะเดินได้เร็วขึ้นคล่องตัวมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นสัตว์น้ำนั่นเองเพื่อนๆจริงๆน้องเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผมแต่ถ้าได้อยู่ในน้ำเมื่อไหร่นะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะติด speed แบบนี้เลยนะครับอันนี้เร็วกว่ามังกรนะทุกคนครับถ้าเทียบความเร็วกันแล้วแมวน้ำเร็วกว่านะครับผมแต่ว่าแมวน้ำนั้นบินไม่ได้นะครับผม <laughs> แค่นั้นเองครับส่วนวิธีการรับก็ง่ายมากๆง่ายกว่าหมูอีกหมูเนี่ยต้องใช้ดวงนะครับผมน้องแมวน้ำนั้นต้องใช้การ login รายวันครับผมเพื่อนๆไม่มีเวลาเล่นแค่เข้ามา login ทุกวันจนถึงวันที่7ก็จะได้รับไปแบบฟรีๆเลยตรงนี้แต่ต้องห้ามลืมนะครับผมในส่วนของการ login เนี่ยเขาจะไม่แจ้งเตือนเรานะส่วนใหญ่แล้วบางครั้งเราเข้ามาเล่นเนี่ยคือมันไม่เด้งขึ้นเพื่อนๆจะต้องกดดูเองตรงนี้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่เด้งนะทุกคนเราจะต้องกดดูเองแล้วก็กดรับทุกวันนะครับผมจนมาถึงวันที่ 7 ก็จะได้น้องไปแบบฟรีๆครับถัดมาเป็นก้อนหินสุดน่ารักมั้งนะซิซิฟัสนะครับผมก้อนหินก้อนนี้ให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าหมูนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นระดับ Legendary นั่นเองนะครับแต่ว่า hitbox จะใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆในส่วนของก้อนหินนี้เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับแต่ของผมตอนที่ขุดเนี่ยอันนี้แนะนำนะครับใครที่อยากได้ในส่วนของสัตว์ขี่ประเภทที่ว่าขุดหานะเพื่อนๆเป็นพวกตัวแบบสีปกตินะครับผมเราก็ใช้ในส่วนของพวกที่ว่าไม่ใช่พวกที่ขุดแล้วมันทำให้ติด buff อย่างเช่น Evil เนี่ยคือขุดแล้วมันติด buff Evil เพราะฉะนั้นผมได้ในส่วนของสัตว์ขี่มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นสีเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ระวังด้วยนะในส่วนของการขุดนะครับผมวิธีการหานะครับผมก็คือการขุดเนี่ยเราจะต้องสะสมของให้ครบนะครับผมหินก้อนนี้เนี่ยหาได้จาก Greek Temple นะครับผมอันนี้จะเป็นของที่หาได้ง่ายที่สุดและในบรรดาทุกเกาะที่ขุดเนี่ยผมว่าก้อนหินนี้น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับผมซิซิฟัสเพื่อนๆไปขุดที่ Greek Temple นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูครับลืมไปเรามีแมวน้ำนี่หว่าจะเรียกเรือออกมาทำไม <laughs> ผมลืมโทษทีนะครับผมกีกจะอยู่ตรงนี้เลย พอเรามาถึงเกาะแล้วก็ทำการขุดไปนะครับผมทุกคนเราหาของ 9 ชิ้นเนี่ยของที่ยากที่สุดก็คือของระดับ Legendary นะครับผมอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าอยากให้ได้เร็วๆเราก็ต้องใช้ในส่วนของแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆก็ขุดรอบเกาะไปเลยของที่เหลือเนี่ยนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ Legend นะครับผมให้ใช้ในส่วนของแม่เหล็กที่ว่าเป็น Legend พอดีว่าของผมเนี่ยหมดแล้วนะครับทุกคนถามว่าแม่เหล็ก Legend หาจากไหนถ้าหากเราใช้หมดแล้วก็หาได้จากการเปิดกล่องนะครับผมแต่ว่าการเปิดกล่องแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นการ random นะครับก็คือเราจะต้องดวงดีประมาณหนึ่งผมไม่แน่ใจในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การออกระดับ Legend เหมือนกันนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 ประมาณเนี้ยนะครับผมแต่เหมือนว่า Mythic เนี่ยจะอยู่ประมาณ 5% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ 5% หรือ 1% ประมาณนี้นะครับผมแม่เหล็กที่ใช้ในการขุดนะครับแต่เพื่อนๆลองขุดแบบปกติดูก่อนก็ได้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับถ้าไม่ได้จริงๆค่อยไปหาแม่เหล็กมาขุดนะครับถ้าเพื่อนๆขุดได้ของครบแล้วนะครับผมบางคนอาจจะงงว่าเอ้าไหนอะสัตว์ขี่ผมขุดได้ของครบแล้วนะครับผมก็ให้เราขุดต่อไปได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมขุดได้ของครบทั้ง9อันนี้แล้วนะครับในส่วนของ Greek Temple นะผมขุดไป9ครั้งได้ของครบ9อันให้เราขุดต่อในครั้งที่10ปุ๊บเราก็จะได้ในส่วนของซิสวัตหรือว่าสัตว์ขี่มาตามเกาะนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นเกาะเนี้ยผมได้ครบแล้วนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ขุดต่อนะเดี๋ยวผมขุดให้ดูนะเพื่อนๆในส่วนของนูกวิวเนี่ยผมได้ของครบหมดแล้วนะครับผมทีนี้ ครั้งถัดไปที่ผมขุดหรือว่าครั้งเนี่ยผมจะได้ในส่วนของสัตว์ขี่มาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกดขุดไปแบบนี้ปุ๊บนะครับผมเขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นระดับ Legend นะก็ตามเกาะเลยนะครับเพื่อนๆเราสามารถดูได้นะครับผมเฮ้ยติด buff ไหมเนี่ย ลืมเปลี่ยนโอ้โหติด buff มาด้วย ผมได้รองเท้าที่เกาะนี้จะเป็นรองเท้านะครับผม เอ้ยลืมดูอ่ะเพื่อนๆไม่เป็นไร ติดบัฟมาก็ถือว่าเป็นรองเท้าไฟนะครับผม <laughs> รองเท้าไฟพอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วเนี่ยน่าจะพอๆกับซิซิฟัสไหม หรือว่าก้อนหินเร็วกว่าเหมือนก้อนหินจะเร็วกว่านิดนึงนะครับผม อันนี้น่าจะเร็วกว่าหมูนิดนึงมั้ง <laughs> รองเท้าติดไฟครับและถ้าเพื่อนๆฟังให้ดีๆมีเสียงด้วยนะครับผมของบางอย่างเนี่ยเขาจะมีเสียงนะแต่ว่าเราจะต้องเอาหน้าจอของเราเนี่ยเข้าไปใกล้ๆกับตัวละครแบบนี้นะครับผมถ้าออกห่างหน่อยเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนะครับผมของบางอย่างก็ไม่มีเสียงนะครับอย่างเช่นก้อนหินไม่มีเสียงหมูก็ไม่มีเสียงนะครับผมโอเคไปชิ้นถัดไปกันเลยนะครับผมถัดมาก็คือในส่วนของพินาต้านะครับผมพินาต้าเนี่ยเอาขึ้นมามันจะใหญ่นะครับแต่พอเวลาขี่ปุ๊บตัวมันจะหดลง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเสียงม้าวิ่งเลยนะครับผมก๊อบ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 แบบนี้พินาต้าจะเร็วกว่า2ตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าจะเร็วกว่า2อันนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันขุดยากกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมพินาต้าหาได้จากอีเวนต์นะครับผมมันจะมีอีเวนต์ที่ว่าเป็นก้อนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้ามาข่าวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมจะลอยอยู่บนท้องฟ้ามันจะเป็นเกาะแล้วก็มีสายรุ้งเลยมองเห็นได้แต่ไกลนะครับเพื่อนๆก็ไปขุดด้านบนอ๋อลืมไปดูตรงนี้ได้ดีว่าลูน่าคาวนั่นเองนะครับผมในส่วนของพีนาต้านะครับได้จากอีเวนต์นี้เลยลูน่าคาวนะครับผมพออีเวนต์เกิดปุ๊บเพื่อนๆก็ไปหาครับหาว่ามันเกิดตรงไหนแล้วก็ขึ้นไปขุดด้านบนนะครับผมโอเคถัดมาเป็นสัตว์ขี่ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือมังกรครับเพื่อนๆมังกรเท่าที่ผมเห็นในเซิร์ฟนะครับมันจะมีอยู่2แบบก็คือมังกรปกติแบบนี้กับอีกตัวหนึ่งคือมังกรทองอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหาจากไหนนะครับเพราะว่าถ้าใช้ในส่วนของพวกที่ขุดแล้วมันทำให้ของติด buff เนี่ยมันจะไม่ มันติดไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆเพราะว่ากล่องที่ได้ผมขุดได้มาก็คือกล่องปกติไง แต่เคยเห็นมังกรทองอยู่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเรามาดูวิธีการหามังกรกันก่อนนะครับมังกรเพื่อนๆขี่ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมถ้าเล่นในมือถือกดกระโดดก็จะบินเลยนะครับผมใน PC ก็กด spacebar บางทีอาจจะไม่ติดนะครับผมเมื่อสักครู่นี้กดกระโดดแล้วไม่ติดเห็นไหมเพื่อนๆก็กดอีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะต้องกดแล้วขยับตัวไปด้านหน้าด้วยอะไรแบบนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราขี่เขาอ่ะมันเป็นบั๊กนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย อาจจะต้องขยับแล้วก็กดออกแล้วก็ขี่ใหม่นะครับผมวิธีการบังคับทิศทางก็คือหันหน้าจอนะครับผมเพื่อนๆต้องการให้เขาบินสูงขึ้นก็หันหน้าจอสูงขึ้นนะครับผมบินลงก็หันหน้าจอลงแบบนี้นะครับผมซ้ายขวาเหมือนกันเลยบังคับทิศทางแบบนี้นะครับผมสามารถทำ combo ได้ด้วยนะครับ combo ในกรณีที่มีอีเวนต์เกิดอยู่เกาะในส่วนของแบดแลนด์นะครับผมเราขี่มังกรไปช้านะครับแต่ว่าเราบินอยู่บนท้องฟ้าสูงแบบนี้เพื่อนๆมีแมวน้ำใช่ไหมเรากดแมวน้ำปุ๊บแล้วก็กดขี่แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น combo นะครับผมแมวน้ำเนี่ยมันจะเร็วกว่าไงถ้าอยู่ในน้ำมันจะเร็วกว่ามังกรนะครับผม เพื่อนเขาตามมาเมื่อสักครู่นี้นะครับตำแหน่งที่ผมขุดได้มังกรก็คือตรงเสาเนี้ยเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะครับผมจะได้กล่องก่อนนะมันจะเป็นกล่องที่อยู่ใน shop แบบเนี้ยนะครับผมทุกคนเห็นไหม Gift of Dragon นะครับผมแต่เพื่อนๆสามารถหาได้ฟรีจากการขุดตรงนี้เลยนะครับผมก็ลองขุดดูครับบางคนก็อาจจะได้ที่อื่นนะครับผมแต่ของผมเนี่ยขุดหารอบเกาะแล้วโอ้ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกันครับกว่าจะได้นะครับผมมาออกในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการตามหาสัตว์ขี่นะครับเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็ลองดูไปขุดหาที่เกาะนั้นได้นะครับผมของผมเหลือในส่วนของ Pirate Bug นะครับผม Badland Pirate Bug อันนี้เป็นอะไรอ๋อ Pirate Bug จะเป็นปืนใหญ่อันนี้เป็นปืนใหญ่นะเพื่อนๆนะครับ Badland ก็จะเป็นรถนะครับผมลูน่าเราได้แล้วนะครับผมส่วน Lunar New Year เกาะใหม่หรือว่าเกาะอีเวนต์ตรงเนี้ยไม่มีนะทุกคนเกาะนี้ก็คือมีแค่มังกรอย่างเดียวเลยนะครับผมส่วนถ้าหาครบแล้วก็คือไม่ได้อะไรมั้งผมเหลืออันเดียวอ่ะเหลือกล่องเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้อะไรนะครับผมถ้าขุดได้กล่องก็คือเปิดแล้วได้มังกรนะครับเพื่อนๆส่วนอันนี้ Permafrost เนี่ยจะเป็นคล้ายๆตุ๊กตาหิมะนะครับผมน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดมั้งดูจากลักษณะแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับก่อนจะจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ